สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ เอ่อ ตอนเช้านี้มาให้ดู ต้นโหระพา ที่ปลูกไว้ใต้สแลนนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอมีสแลนนี่ช่วยได้เยอะเลย คือเป็นวิธีการที่เราไม่ต้องย้ายต้นไม้บ่อยๆเนาะ อันนี้เป็นลักษณะการปลูกในแปลง แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะผมเกลียดพวกวัชพืชทั้งหลายเลยเนี่ย ดูแลยากเลย ก็ อาจจะใช้วิธีอื่นปลูกก็ได้ครับ กระถางคอนโดก็ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะลองปลูกกระถางคอนโดใหม่ ซึ่งผมว่าโอเคอยู่นะ ตอนนั้นผมปลูก เอ่อกะเพรา แล้วก็ต้นขึ้นช่าย มันก็โอเคครับ ใช้ได้ แต่ว่าจะต้องมีการปรุงดินที่พิเศษนิดนึง คือต้องมีความร่วนร่วนร่วนซุยมากๆ ก็จะใช้วัสดุหลักน่าจะเป็นพวกขุยมะพร้าว ไม่งั้นก็เป็นพวก ฟางข้าวสับประมาณนั้น เป็นส่วนใหญ่นะ ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าแดดมันแรงครับ ก็เลย กางแบบนี้ แล้วก็โอเคมากๆเลย สำหรับการแบบนี้นะ แล้วก็จะทิ้งไว้สักประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้แปลงนี่ก็เป็นแปลงแปลงที่ทำจากท่อ พี วี ซี นะ ใช้ทั้งเส้นเลยไม่ตัด แล้วก็ดึงหัวท้ายแบบนี้นะครับ ดึงหัวท้ายเพื่อที่ว่ามันจะได้ตึง เราก็ไม่ต้องยึดอะไรละ เราใช้ประกับ ประกับแบบนี้ ประกับลงไป มันจะทำให้ง่ายมากครับ เวลาเราจะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยน layout เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย จะง่าย ง่ายกว่าที่เราจะมัดแล้วแกะ มัดแล้วแกะอย่างเงี้ย ก็อาจจะเปลืองค่าประกับนิดนึง แต่ผมก็ว่าไม่แพงมากนะ สักสี่บาทห้าบาทแล้วมั้ง จำไม่ได้ แต่ก็ย้ายได้สะดวกสบายดีครับ ถ้าให้ดูเฉยๆนะ ก็คิดว่า ปลูกแบบนี้ก็โอเค ใช้ได้ครับ